ก็มูลค่าไลน์ผลิตนี้อันเดียวครับมูลค่า แปด ล้านบาท แต่เรามีตรงเนี้ยทั้งหมด แปด ลาย
แต่ว่าอีกลายหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ก็คือจะเป็นลายของสว่าน สิบหก โวลต์นะครับที่เป็นซีรีส์ใหม่ล่าสุด ความพิเศษของตัวลายนี้นะครับ มันจะเป็นระบบ Semi Production นะครับ ก็มีทั้งคนประกอบแล้วก็ใช้ robot ช่วยประกอบเพิ่มความแม่นยำแล้วก็ได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้น จุดแรกนะครับ นี่น่าจะเป็นเรื่องของการประกอบมอเตอร์เนาะได้มาประกอบ body part อื่นๆนะครับ จุดถัดไปเนี่ยตัวนี้จะเป็นจุดประกอบ body ตัวโมที่เขาทำขึ้นมาเนี่ยมันต้องฟิตกับตัว product พอดีเพื่อที่จะให้ขันสกรูทุกจุดได้อย่างแม่นยำจุดถัดมานะครับที่ใช้ระบบ robot อีกจุดหนึ่งจุดนี้ใช้ประกอบหัวของสว่านนะครับ ก็สามารถใช้ robot ในการประกอบได้นะครับพี่อาร์ตไอ้เครื่องนี้ไว้ทำอะไรนะครับ
เช็คเป็นกำลังไฟครับ เวลาเราใส่ไปถ้าสมมติว่ามันมีอะไรผิดปกติ
อ๋อ
ตัวมิเตอร์ต่างๆ มันจะขึ้นพารามิเตอร์ขึ้นเตือน
โอเค
แล้วเขาก็จะ detect ออกมา แล้วก็มาหาสาเหตุกันว่ามันเป็นเพราะอะไร
โอเคได้เลยครับนึกว่าเจ้าของโรงงานเองขอบคุณมากเลยเป๊ะมากสุดยอดครับโอเคเมื่อกี้เราก็ได้พี่อาร์ตี้นะครับ
ได้ครับ โอ้โห ขอบคุณครับ
อธิบายให้แล้วเนาะว่าตัวจุดนี้ก็คือเป็นเช็คพวกระบบไฟนะครับสายไฟทั้งหมดนะเรื่องแอมป์เรื่องการกระจายกระแสไฟนะครับถ้าผิดปกติเนี่ยเครื่องนี้ก็จะฟ้องเลยตัวนี้เป็นเช็คศูนย์ในการหมุนของหัวสว่านนะครับคือถ้าหัวสว่านมันหมุนแล้วคลาดเคลื่อนเกิน ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลนะครับระบบก็จะตัดการทำงานแล้วก็ส่งตัวที่มีปัญหาเนี่ยไปประกอบใหม่แสดงว่าการหมุนเนี่ยไม่ได้ศูนย์นะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะไหลไปที่การผลิตเข้า packaging ตรงจุดนี้เลยนะฮะสำหรับลาย สิบหก โวลต์เนี่ยกำลังจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้เนาะก็ยังไงรอติดตามกันนะครับ